จะเป็นอะไรไหมถ้าคนแก่อย่างเราเนี่ยอยากเล่นของเล่นแบบเด็กๆเนี่ย ดูสิมันน่ารักดีนะ อันนี้ที่เขาเรียกกันว่าโมมิใช่ไหม อัน เยอะเลย เดี๋ยวเทออกมาดูกัน มันจะเป็นอะไรนะสองแบบนะ คือแบบ ดูดิเห็นแล้วอยากเล่นอะ แบบเป็นสีกับแบบเป็นใสๆ ใสๆนี่คือเขาบอกว่าต้องเอาไปตากแดดก่อนนะ แล้วมันถึงจะเปลี่ยนสี มีเยอะแยะเลย เยอะแยะเลย เยอะแยะ เยอะแยะ เนี่ยเดี๋ยวแกะมาดูกันดีกว่า ตัวอะไรน่ารัก ตัวอะไร แมวน้ำเหรอ ตัวมันนิ่มๆมากเลยเนาะ โอ้ ดูสิมีสิบหกแบบแน่ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆดีกว่า นี่คือแบบใสนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะ ให้เรามาดูแบบสีกันก่อนดีกว่า สิบหกแบบไม่ซ้ำกันเลย นี่คือป้าแมวสั่งเพื่อนป้าแมวมานะคะ มันน่ารักอ่ะ มันชื่อว่าอะไรนะ เป็นสกุชชี่ใช่ไหม อันนี้เป็นแบบสี เอาไอ้นี่หันตูด อันนี้ตัวอะไรเหรอ ไม่รู้ตัวอะไร อันนี้น่าจะแพนด้า น่ารักดีเนาะ นี่ตัวอะไร ไม่รู้ ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ นี่น่าจะเป็นหมูหรือเปล่า อันนี้อะไรเนี่ย แมวใช่ไหม แมวใช่ไหม หืม <laughs> เออ ฮะ แหมดูนิ้วมือเราดิ ไม่ได้เข้ากับของเล่นเด็กๆเลยอะ เอ้ย มันนิ่มดีอะ ดูสิ เออ มันท้องแตก <laughs> เออ ป้าแมวจะเล่าอะไรให้ฟัง หลานป้าแมว หลานป้าแมวคนหนึ่งนะ ผู้หญิงอะ เขาก็จะชอบเก็บไอ้สะ เขาจะสะสมไอ้สกุชชี่อะไรเนี่ยนะ แล้วก็เวลาเขาจะเล่นอะ เขาก็ไปรื้อไปเทออกมากองอะนะ แล้วก็มาวาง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 เรียงอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ จิ้มจิ้มจิ้ม แบบบ่อยมากเลยที่เห็นอะ เขารื้อไปแล้วก็จิ้มจิ้มอันนี้ก็จิ้มอันนู้นจิ้มมันฟินอะ ว่ามันฟินตรงไหนวะ มันสนุกตรงไหนเนี่ย เฮ้ย อันนี้นิ่มอะ อันนี้ได้เป็นก้อนเมฆ อันนี้เป็นปลาใช่ไหม หรือแมวน้ำวะ อันนี้เป็น ตัวนี้เป็นไอ้เข้ เป็นจระเข้ ตัวนี้งงมากเลย ตรงนี้เหมือนเต่า แต่อันเนี้ยเหมือนเป็ดอะ ตัวนี้เป็นหนูใช่ไหม เอ้ยตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้คล้ายกันไหม ไม่คล้ายๆแต่ไม่ใช่อันเดียวกันใช่ไหม ตัวนี้อะไรตัวนี้แมวน้ำเหรออันนี้กระต่ายอุ้ยอุ้ย อุ้ย ตัวนี้อะไรอ่ะอ้วนเชีย ตัวนี้ ตัวนี้กับอันนี้ไม่คล้ายๆแต่ไม่ใช่แบบเดียวกัน ตัวนี้ก็หมูอ่ะตัวนี้หมูแล้วตัวนี้อะไรวะตัวไหนอ่ะ ตัวนี้หมูแล้วตัวนี้อะไรอ่ะ โอเคเฮ้ยชอบเป็นตัวนี้อ่ะ อืม มันก็มีความฟินอยู่นะ <laughs> ดึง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  ดึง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  เฮ้ยอันนี้นิ่มอันนี้นิ่มมากเลย อันนี้อันนี้ก็นิ่มอันนี้นิ่ม เออเข้าใจความรู้สึกของหลานมาแล้วแหละ <laughs> ว่าทำไมเขาชอบเอามา เอามาอย่างเงี้ยแล้วก็มาจิ้มจิ้มนี่อันนี้นิ่มอันนี้นิ่ม อันนี้ไม่ค่อยนิ่มอันนี้นิ่มอยู่เอ้ยอันนี้นิ่ม เออ แต่อันเนี้ยนิ่ม ดึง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 ใส่จานพร้อมเสิร์ฟจ้า แกะมาแล้วแบบใสดูสิ มีตัวอะไรกันบ้างอันนี้ดูเป็ดน่ารักดี ตัวก็ขนาดเท่าๆกันนะคะนี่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 ตัวขนาดเนี้ย เป็ดอันนี้จะเป็นช้างอะไรอ่ะ หมีโคอาล่าเหรอ น่าจะเป็นแกะอันนี้ตัวอะไรไม่รู้ เหมือน เอาไปตากแดดกันดีกว่า อะไรอ่ะอันนี้ป้าแมวเพิ่งจะวางเองนะ ไอ้ทีแรกก็นึกว่านึกว่าอะไรอ่ะ ต้องเอามาตากแดดสักพักหนึ่ง เฮ้อแต่พอโดนแดดปุ๊บมันเปลี่ยนสีทันทีเลยอ่ะ เจ๋งเนาะ มามามาเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเข้าบ้าน เอามันใส่รวมกันดีกว่า ว้ายน่ารักอะ เพิ่งยกเข้ามาพอแบบมันก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเลยนะ ยังไม่ได้พักทิ้งไว้นะแค่เดินเข้ามาในบ้านเนี่ย สีเขาก็จะเริ่มอ่อนลงอ่อนลง มาเนี่ยมันเริ่มเป็นสีใสแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะลองนะเราจะเอาฝาปิดไว้ ปัง เปิดแล้วนะหนึ่งสองสาม ปึ๊บ นี่ เป็นไงล่ะ เชื่อไหมว่าหลานป้าแมวดูคลิปนี้แน่นอน ป่านนี้มันนั่งยิ้มนั่นแหละ บางอยากเล่นเปล่า?